อ่าละครับ อันนี้สำหรับคุณแอนตี้ครับ เป็นสูตรของหวานของทาง Ramen Planet นะครับ
กินของคาวก็ต้องต่อด้วยของหวาน
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นไอศครีม green tea เสิร์ฟพร้อมกับบราวนี่อะครับ
อืม
ส่วนอันนี้สูตรใหม่ของทางร้าน
รอ รอด้วยรอด้วยไปดูครัวเพิ่งกลับมาเนี่ยรอด้วยรอด้วยจะทาน
わらび餅นะคะ
ต้องทานพร้อมกันค่ะเพราะ
คนเดียวเออ
อันนี้ทาง
ว่าจะต้อง
ดูดีมากเลยเออ
อันนี้เป็นวาราบิโมจิอะครับ
อืมใช่
วาราบิไม่ใช่วาซาบิ
วาราบิ 餅ซาบิไม่ใช่
ไม่ใช่วาซาบิอะวาซาบิก้อน
หลายคนฟังอาจจะเข้าใจผิด
ก้อนเท่านี้อาจจะตายได้
คำว่าราบิคืออะไรวาราบิแปลว่าอะไรครับ
วาราบิคือว่าข้าวเหนียวนะคะ
อ๋อข้าวเหนียวอืม
ข้าวเหนียวค่ะ
ครับ
อืม
แต่เป็นสูตรสูตรสูตรชาเขียวอะครับ
ข้าวเหนียวญี่ปุ่น
ทานทานด้วยกันเลยครับจะได้
เดี๋ยว ชิมเลย
ให้ท่าน
ขอ
ไหมครับ
ผู้ชมเชื่อว่าอร่อยจริง
อนุญาตเลยนะคะ
ครับ
เนี่ยเจ้าของร้านก็อดใจไม่ไหวเหมือนกัน
คุณแอนตี้ลองชิมดู
ขออนุญาตอันนี้เป็นทานคู่กับบราวนี่
ใช่ค่ะอืม
ใช่อะครับ
บราวนี่อันนี้อันนี้อันนี้โอ้บราวนี่
อันนี้ ลองชิมดู
หน้าตาสวยงาม
นอกจากสูตรความอร่อยแล้วครับ ก็คือความสะอาดนะครับ
อืม
อืมอืมอืม
ทุกอย่างจะสะอาดแล้วก็เป็น pattern นะครับ
อืม
ในเรื่องของการ
คือญี่ปุ่นขึ้นชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วนะฮะสะอาดแม้กระทั่งจะไปไปเที่ยวมุมซอกทุกซอกทุกมุมเนี่ยผมว่าสะอาดอยู่แล้ว
ปรุงอาหาร ครับ ครับ และในครัวนี่ก็เหมือนกับเขาบอกให้ในครัวต้องทำให้เหมือนอยู่ในห้องนอน
อืม อืม
อืมในครัวเขาเนี่ยเขาสะอาดมากนะฮะแล้วก็ขั้นตอนเนี่ยเขาเขาทุกอย่างเนี่ยเป๊ะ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 หมดเลยเหมือนกับคล้ายๆเป็น
อืม อืม ใช่
handbook เลยว่าจะต้องทำอะไรตอนไหนเวลาไหนต้องทำอะไร
ใช่ครับ
เพื่อให้ได้รสชาติที่มันเป็นมาตรฐานได้ความสะอาดที่มันมันตามมาตรฐานที่เขาตั้งเอาไว้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่
ช่วยช่วยกันทานไหมครับ
คุณมิตร ช่วยกัน
อร่อยมากเลย
ขออนุญาตทานวาซาบินะคะ
อ่ะ
<laughs> วาราบิ
<laughs>
นี่
วาราบิ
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 โมจิ
วาราบิก็คือข้าวเหนียว
อันนี้เราต้องทานคู่กับไอไอศครีม
ได้อะครับชิมคู่คู่กันได้
ได้
ทานเปล่าๆก็ได้หรือทาน
อืม
ทานเปล่าก็ได้
ตอนนี้มีความคิดยังไงถึงมาเปิดร้านนี้ขึ้นมาแบ่งงานบริหารกันยังไงครับ
คือคุณซาโตมิจะดูในเรื่องของ management ทั้งหมดนะครับ
อืม
ครับ
ส่วนส่วนผมเองก็จะดูในส่วนของทั้ง marketing ด้วย แล้วก็
ทำประชาสัมพันธ์พีอาร์
ในเรื่องของการประทำประชาสัมพันธ์ก็จะแบ่งงานกันกันชัดเจนนะครับ
อืม ครับเพราะคุณซาโตมิมีประสบการณ์บริหารงานในธุรกิจตัวอื่นมาก่อนอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่อะครับตัวอื่นมาก่อนแล้วครับ
แต่จริงๆโดยปกติคุณซาโตมิการทำร้านอาหารมันจะซับซ้อนมากนะฮะมันจะมี detail detail เยอะมาก
ใช่
ลำบากไหมฮะในการบริหารร้านอาหารอย่างนี้ครับ
อืมลำบากนิดหน่อยแต่เชฟนะคะพนักงานทุกคน training แล้วนะคะ
แต่ว่ามันเหมือนคล้ายๆกับว่าที่พูดเมื่อกี้คร่าวๆว่ามันเป็นลักษณะของมี
ครับ
manual มาเลยใช่ไหมฮะ
คือจริงๆทำงานกับญี่ปุ่นนะครับการการที่เราจะคลิกกันในช่วงแรกเนี่ยทุกคนอาจจะบอกว่าลำบาก
อืม อืม
แต่พอเราได้เข้าไปอยู่ในในในวงจรของธุรกิจญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
อืม
เขาจะดูแลเราอย่างดีมาก
อืม
ครับอืม
ก็คือเขาให้สูตรสำเร็จจริงๆในการบริหารธุรกิจ
อืม
ซึ่งเขาทำมาศึกษามาตั้งแต่แรกก่อนที่จะเปิดร้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเมนูใน
อ๋อ
อืม
เรื่องความสะอาด ในเรื่องพนักงานการ training
อื
ต่างๆเนี่ยมาให้เราเขาให้เราร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆ
อืม
ในการตกแต่งร้านคือเหมือนดูแลเป็นดูแลว่าเนี่ยแบรนด์ของเขาต้องเป็นในลักษณะแบบนี้เดินเข้า
อืม
อืม
ร้านมาพนักงานต้องพูดต้อนรับยังไงออกจากร้านต้องส่งยังไงในเรื่องของแม้กระทั่ง
อืม
detail ในการผูกผมที่พนักงาน
อืม
อ๋อ
เดินเสิร์ฟ
ดูเก๋มากเก๋มากดูเท่มากครับ
เสื้อหรืออะไรเนี่ยคือทุกอย่างเนี่ยเราเรียนรู้ได้จากระบบการทำงานของของของเขาได้เยอะมาก
เป๊ะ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 
แล้วยิ่ง
อืม
มาก
ได้คุณซาโตมิซึ่งจริงๆแล้วก็คือคนคนญี่ปุ่นด้วยเนี่ย
ใช่
คนญี่ปุ่น
อืม
ก็จะยิ่ง
สื่อสารกันได้เออ
ยิ่งเป็นสะอาดเรียบร้อยเข้าไปใหญ่แล้วก็จะได้
อืม
สูตรซึ่งแน่นอนว่านี่คือมาจาก ทางญี่ปุ่นคือเราเราโชคดีว่าว่ามี partnership เป็น
อืม
คนญี่ปุ่นเลยนะ
ผมฟังแล้วคล้ายๆกับว่ามันจะเหมือนคล้ายๆสมัยก่อนเวลาที่จะเปิดร้านอาหารที่เป็นที่เป็น chain restaurant มาจากเมืองนอกหรือหรือเป็นพวกฝรั่งเนี่ย
ครับ ครับ
เขาจะมาพร้อม handbook ที่นี่ปัจจุบันญี่ปุ่นก็เป็นระบบเดียวกันและชัดเจนมากเลยมีรายละเอียดว่าเมื่อกี้เห็นหนึ่งเคยเล่าให้ฟังว่าเขาจะมีบอกกี่โมงทำอะไรตอนไหนทำอะไร
ใช่อืม
เอ่อจะต้องจัดการแต่ละเรื่องยังไงเหมือนที่เมื่อกี้เห็นในครัว
อืม
คือตั้งแต่เปิดเปิดร้าน
นะฮะมันจะมีความละเอียด
สิบเอ็ด โมงจนถึงปิดร้าน
อืม
สิบเอ็ด โมงอะฮะ
อืม
ทุกอย่างจะเป็นเป็น
อืม
pattern
อืม
แสดงว่าเราเป็นที่เป็นสาขาเนี่ย
เดียวกัน
เอ่อก็อาจจะไม่ได้ยุ่งยากมากเพราะว่าทุกอย่างก็บอกเราแล้วว่าต้องทำอะไรบ้าง
อืม
นี่ครับมันอาจจะได้ยินเสียง
เนี่ยเห็นไหมร้านญี่ปุ่นจริงๆใช่ไหมเออเห็นไหมจะมีลูกค้าเข้ามาในร้านเยอะ
เขาพูดว่าอะไรนะคะ
อิราชัยมาเซ
いらっしゃいませอืม
แปลว่า
いらっしゃいませ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เชิญค่ะเออใช่ไหม
ครับ
ซึ่งจริงๆผมว่าไอ้ตัวนี้เองทำให้การบริหารงานในร้านมันง่ายขึ้นใช่ไหมครับเพราะระบบที่มันชัดเจนมากถ้าเข้าไปดูในครัวเหมือนที่เมื่อกี้ผมไปดูมานะจะรู้ว่าจริงๆไม่ได้ง่ายเลยทุกอย่างเนี่ยมันมีขั้นตอนซับซ้อนมากผมถามนิดนึงสิแนวทางในการที่จัดการร้านต่อเนี่ยที่นี่เปิดมาได้สักเดือนสองสองเดือนสอง
ประมาณเดือนครึ่งอะครับ
เดือนครึ่งแล้วจากนี้คิดไงต่อครับมีแผนยังไงกับการทำร้านร้านร้านนี้ต่อต่อไปบ้างครับ
ปรึกษากับคุณซาโตมิอะครับว่าเออสาขาแรกตอนนี้เราก็อยู่ตัวแล้วอะครับก็คงจะมีแผนที่จะขยายเพิ่มอีกสองสาขาภายในปีนี้อะครับ
ครับ อืมเร็วนะเป็นอะไรที่เร็วมากปกติเนี่ยก็ต้องแบบเออเปิดสาขาแรกเป็นปีนี่แสดงว่าปุ๊บด้วยความที่จริงๆเป็นนักบริหารทั้งคู่อยู่แล้วใช่ไหมฮะเพราะเนี่ยก็คือจะเปิดแล้วมีมีที่ที่ทางยังครับว่าจะทำไง
ครับ ก็คงสาขาที่สองคงไปที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับแล้วก็สาขาที่สามเราก็คิดว่าวัยรุ่นน่าจะชอบตรงนี้ครับก็เลยไปที่สยามสแควร์
อืม
ได้ที่แล้วใช่ไหมครับ
ซอยสองได้ที่แล้วครับ
คงเห็นหน้าผมสองคนนะบ่อย
ดีใจครับ
ถ้าเกิดน้ำหนักขึ้นจะว่ายังไง
ยินดีเลยครับ เดี๋ยวเรามีสูตรคอร์สลดน้ำหนักครับ
เดี๋ยวต้อง จะมีสูตรสูตรอาจจะมีราเมงลดน้ำหนักอะไรเงี้ยใช่ไหมเผื่อ
โอ้โห
อาจจะต้องพาไปตีกอล์ฟได้
เผื่อแอนตี้สนใจใช่ไหม เอาจริง เอ๊ะหนึ่งครับผมผมว่าท่านผู้ชมคงมีหลายท่านเนี่ยที่อยากจะทำธุรกิจกับไปติดต่อกับญี่ปุ่นอยู่เหมือนกันมีเคล็ดลับไหมฮะและมีแนวทางไหมฮะว่าว่าว่าจริงๆการทำธุรกิจญี่ปุ่นต้องทำยังไงเริ่มต้นยังไงครับ
ครับ คือ คือเขาอย่างแรกนะฮะคือวินัยในการทำงาน
โอ้ยมากมากมาก
เขาเขาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเวลาเขา partnership กับใครเนี่ยเขาให้เต็มร้อยเราได้ความรู้เต็มๆเลยจากการบริหารงานของเขาคือคนญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเกิดไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วจะไม่ลงมือทำ
มากมากมาก อืม อือฮึ
เขาจะคิดทุกอย่างให้ร้อยก่อนนะฮะพอร้อยปุ๊บค่อยลงมือทำไม่ว่าจะเป็นสูตรอาหารในเรื่องของการเปิดร้าน
ครับ
partnership เขาจะวางแผนไว้หมดก่อนเลยฮะว่าควรจะต้องทำอย่างไรแล้วก็พนักงานในร้านในการ
ครับ
training ก็เหมือนกันนะครับ คุณซาโนมิก็ก็หนักเรื่อง training เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นทั้งเชฟนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเอ่อพนักงานเอง เพราะฉะนั้นทุกคนเหมือนกับเป็นพนักงานคนไทยแต่มีหัวใจซึ่งมีวินัยไปเลยนะครับ
เออนั่นผมจะถามต่อพอดีเพราะว่าอันนี้พูดตรงๆก็คือความมีวินัยของคนญี่ปุ่นเนี่ยผมว่าอันดับหนึ่งละไม่มีใครสู้ได้คราวนี้เอาระบบที่เป็นความมีวินัยของคนญี่ปุ่นครอบใส่คนไทยนะฮะซึ่งทำยังไงให้มัน
ครับ ครับ
success ได้อะยากไหม
ก็ ที่สำคัญก็คือต้องมี job description หรือว่ามีระบบในการระบุว่าต้องทำอะไร
อือฮึ
คือเขาจะเขียนเลย
โอเคระบบชัดเจน
คือถึงแม้ว่าเขาอาจจะมีวินัยโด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 ย nature ของคนของเขา แต่การที่เขาจะให้คนของเรามีวินัยไปด้วยเนี่ยเขาจะเขียนข้อ
ครับ
หนึ่ง ข้อ สอง ข้อสาม ข้อ สี่ข้อห้า
อ๋อโอเคระบบ training เขาชัดเจนมากว่าต้อง
ครับ
training ยังไงแล้วก็โอเค
อย่างเมื่อกี้ผมก็แอบเห็น ผมทำหกปุ๊บเนี่ยฮะ ผมจะหยิบปุ๊บ คุณซาโตมิโป๊ไปแล้ว
อ่า
เนี่ยคือคนญี่ปุ่น
ใช่ใช่ใช่
คือเขาจะอย่างนี้ปุ๊บก็ต้องหันให้ตรง อันนี้คืออย่างนี้นี่คือถูก train มาโดยเป็นธรรมชาติ การวางตรงนี้ก็วางนี่ไม่ได้ต้องมีแผ่นนี้แล้วก็ต้องวางตรงนี้
ครับ
แล้วก็
หมุนจานต้องหมุนกี่มุมไหนกี่องศาทุกอย่างต้องต้องต้องเป๊ะ
หมุนจานใช่ครับทุกอย่างในการหยิบกระดาษมาเขาก็ต้องพับครึ่งคือทุกอย่างเป็น pattern ไปทั้งทั้งเมืองและใน
ครับอ่า
ร้อยยี่สิบ ล้านคนของเขา ลองคิดดูว่าจะขนาดไหน
เราเราเราละอายใจมากเลยอยู่ใกล้ๆเขารู้สึกเราหยาบหยาบหยาบกระด้างมากเลย
ไม่ <laughs> เขาคง
เราดูแบบว่าวัยรุ่นมากเลยนะคะ
ใช่แล้วเรามาทำร้ายก็เสียเลยเอาแบ่งแบ่งกันสเปซสปา
ครับ แต่แต่นี่คือ pattern ในการคือลูกค้าคงลูกค้าเป็นพระเจ้าของของคนญี่ปุ่นจริงๆ
ครับใช่
สังเกตเวลาเราไปร้านญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะ treat
ใช่ อ่า เขาจะแบบอืมค่อยคิด
คือถ้ามีอะไรผิดเนี่ยคือแทบจะก้มลงไป
แต่เข้าร้านยังออกเลย
ใช่ใช่ใช่
จนถึง ถึงพื้นกับขอโทษขอโทษถึงแม้จะเป็นประธานบริษัทใหญ่ก็ต้องมาขอโทษจน
อืมอืม
จนจนสุดๆอย่างเงี้ยครับคือเป็น pattern ในการที่คงไม่มีอัตราเลยฮะไม่มีอีโก้มีแต่แค่ผลงานแล้วก็มีแต่ความเกรงใจลูกค้า
อืมอืมอืม ครับ แต่น่าสนใจ
เพราะฉะนั้นลูกค้าจะทำไงลูกค้าคือพระเจ้าจริงๆ เขาต้องทำทุกอย่างออกมาด้วยจิตวิญญาณเพื่อให้ลูกค้ามีความสุข
อืมอืม
แล้วเขาถึงจะได้ความสุขนั้น
อืม
ว่าเขาโอเค คือเขาสร้างแรงบันดาลใจกับวินัยใส่ไว้ในชิปในสมองเนี่ยสูงมาก และธุรกิจ service ของคนญี่ปุ่นก็เลยค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จ ซึ่งไทยเรามีเสน่ห์อยู่ตรงนี้ คนของเราอาจจะเป็นเราเมืองยิ้มอะครับ
ใช่ เมืองยิ้ม
ก็เลยเข้ากันได้ทั้งสองทั้งสองประเทศเขามีความเนี้ยบ เรามีความมีน้ำใจเงี้ยครับผสมกันก็ก็อร่อย
เออผมว่าจริงๆน่าสนใจมากนะจริงๆวันนี้นอกจากได้อาหารดีๆแล้วเนี่ยผมก็ยังได้แนวคิดในการที่ทำธุรกิจกับคนญี่ปุ่นแล้วผมก็ได้ข้อคิดดีๆเยอะมากเลยนะแอน
ครับ
ใช่ค่ะ
ตี้นะฮะ
ครับ
เออคุณหนึ่งครับรบกวนช่วยประชาสัมพันธ์ร้านกับทางท่านผู้ชมหน่อยได้ไหมครับ
ครับ อ๋อได้ครับ ยินดีครับ ก็ร้านนี้เพิ่งเปิดนะครับ เดือนครึ่งอยู่ที่โครงการ Scene Space ทองหล่อซอย สิบสาม นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบก็อยู่คืออยู่อยู่ชั้นสองครับ ตรงข้ามกับร้าน After You อะครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับก็คือ ศูนย์สอง นะครับ หนึ่งแปดห้า สองสามเจ็ดสาม นะครับ หรือว่าคุณผู้ชมจะ search เข้าไปใน Ramen Planet ก็สามารถที่จะ search ได้ใน Google หรืออะไรต่างๆ แล้วเดี๋ยวในอนาคตเราก็จะมี Facebook นะครับให้มีแฟนคลับที่สามารถที่จะเขียนถึงราเมงให้เป็นร้านราเมงในใจของ
อ๋อ มีเยอะแน่เลย มีเยอะแน่เลยสงสัยจะต้องเป็นแอนตี้คนหนึ่งใช่ไหม
ที่คนคนคนหนึ่งเลยครับครับผมก็เรียนเชิญนะครับสำหรับรสชาติที่อร่อยสดตรงจากญี่ปุ่นเลยครับครับ
ใช่ไหมครับ อืมครับท่านผู้ชมครับเป็นไงครับรายการอรัญครบรสรสชาติแห่งความอร่อยรสชาติความสำเร็จนะครับท่านผู้ชมท่านใดมีร้านอาหารแบบนี้นะครับจะแนะนำให้เราไปพูดคุยนะครับหรือไปชิมกันนะครับก็เชิญติดต่อตามที่อยู่ข้างล่างนี้ครับสำหรับวันนี้เองเนี่ยต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญก่อนขอบคุณแอนตี้มากเลยนะครับเป็นไงครับราเมงอร่อยไหมคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ต้องบอกว่า ราเมงเนี่ยฟังดูธรรมดา แต่ไม่คิดว่าจะเป็นราเมงที่จริงจังแล้วก็เหมือนได้ทานที่ญี่ปุ่นขนาด
ใช่ไหมเออผมว่าจริงๆนอกจากได้ทานอาหารอร่อยแล้วเนี่ยได้เคล็ดลับดีๆด้วยนะต้องขอบคุณหนึ่งมากเลย
ค่ะ
ครับยินดีครับยินดี
เพราะผมรู้คุณหนุ่มงานยุ่งมากเลยได้เชิญเชิญมาออกรายการได้ซึ่งตอนนี้ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเราลาท่านผู้ชมพร้อมๆกันนะครับนะครับครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ โอ้ยินดีครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
Just what you're thinking, and I don't need your reason. 今日はラーメンプラネットムツミヤに来てくださってありがとうございます。ขอบคุณมากค่ะคุณอลังค่ะมาที่นี่บ่อยๆนะคะ
Don't speak.